สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับที่สนใจเฮ็ดฟาร์มหมูระบบปิดนะครับอ่าเซ็นสัญญาเลี้ยงกับบริษัทเนาะครับเนาะ อ่าสืบเนื่องนะครับจากที่ผมได้ อัปคลิป เปิดเผยรายได้นะครับของการเฮ็ดฟาร์มหมูระบบปิดไปแล้วอ่าก็มีท่าน อ่าที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามว่า อ่าในเรื่องของภาษีเนี่ยเราจะอ่าดำเนินการจั่งใดนะครับเราสิเสียหลายบ่เสียภาษีหลายบ่เสียภาษีจากรายได้นี่หลายบ่นะครับ ที่ผมแจ้งไปคลิปที่ผมลงรายได้นะครับอ่าเขาเจ้าหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ มาที่นี่นะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ไปยื่น ยื่นกับกรมสรรพากรนะครับเราก็สิได้คืนมาอยู่ในบางส่วนนะครับ ถ้าเกิดรายได้ไม่เกินนะครับเราก็จะได้คืนมาบางส่วนนะครับ ซึ่ง ผมนะครับก็ได้ไปทำการยื่นมาแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เห็นหลายฉบับบ่อ่าบ่แม่นว่ารายได้หลายงวดนะครับรายได้งวดเดียวนะครับ แต่มันเขาเจ้าแยกออกมาครับเป็นเงินที่เขาเจ้าแบ่งโอนหลายงวดนะครับ มันก็เลยถูกหักภาษีไปทุกงวดเลยนะครับ อ่ามันจะมีเงินเงินรายได้จริง ๆ นะครับ ที่หลังจากจับแล้วแล้วก็เงิน อ่าระหว่างที่เราเลี้ยงนะครับเขาเจ้าก็สิมีเงินช่วยเดือนละหมื่นห้านะครับหมื่นห้าเนี่ย อ่า ตามที่ผมแจ้งไปเนาะเขาเจ้าก็สิหักภาษีไว้นะครับเราก็มายื่น ภาษีคืนเอานะครับ ในส่วนที่อ่าไม่ไม่เกินนะครับรายได้ไม่เกินเราถึงจะได้คืนเนาะอันนี้ในเรื่องของภาษีในเรื่องของมาตราโน่นนั่นนี่เนี่ยผมบ่ได้รู้ลึกเนาะครับเนาะผมก็ อ่ารู้แค่ว่าเขาเจ้าหัก สามเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ในการยื่นภาษีเนี่ยเราก็ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตที่ผมยื่นยื่นผ่านผ่านอินเทอร์เน็ตมื้อนี้มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าผมยื่นจั่งใดนะครับเนาะในเรื่องของรายละเอียดภาษีเนี่ยอ่าว่าเพดานภาษีเป็นจั่งใดโน่นนั่นนี่นี่คือผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยบ่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับ คอนเทนต์มื้อนี้ก็คือสิพามาเบิ่งว่าผมยื่นภาษีจั่งใดซื่อๆนะครับเนาะอ่า โอเคครับ อ่า ก่อนอื่นเราเข้าเข้าไปนี่คือเราเราเราก็สมัครเข้าไปในระบบนะครับ ไปยื่นผ่านเว็บออนไลน์ไหมครับ ยื่นภาษีออนไลน์ไหมครับ อ่าซุมื้อนี้กรมสรรพากรเขาเจ้าอ่าลดการ อ่าใช้กระดาษเนาะครับเขาเจ้าแนะนำให้ไปยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าก็มาใช้กระดาษเราคือเก่าล่ะเราก็สิปริ้นออกมา แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ปริ้นออกมาก็ได้นะครับ แต่ว่านี่มื้อนี้ก็คือทุกเทื่อ อ่า ผมก็ปริ้นออกมาล่ะแต่ว่ามันก็ปีละเทื่อไหมครับ มันก็บ่ได้อ่าเขาอาจจะลดกระดาษของเขา เพราะว่า ทั้งอำเภอนะครับก็อาจจะไปใช้บริการเขาเขาเยอะ แต่ว่าเขาก็เขาก็อ่าลิ้นพันกันละ แต่เขาเจ้าก็แยกออกมายื่นแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะได้ลดปริมาณกระดาษของทางกรมสรรพากรอาจจะเป็นนโยบายของเขาเจ้าเนาะนโยบายการทำงานนะครับ ก็คือตอนเราเราล็อกอินเข้าไปแล้วเราคันล็อกอินบ่ได้เราก็สมัครก่อนนะครับสำหรับท่านท่านที่บ่เคยยื่นนะครับเนาะ เราก็ล็อกอินไปในระบบอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี อืม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเราพิมพ์ Google ไปก็ได้มายื่นแบบภาษีออนไลน์มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้คือของเว็บกรมสรรพากรยื่นภาษีออนไลน์นะครับเนาะ อืม มันก็จะให้ เข้ากับสมัครอันดับแรกเลยนะเข้ากับสมัครอ่าใส่เป็นผู้ใช้ก่อนนะครับอ่าสำหรับท่านที่บ่เคยเนาะครับเนาะเข้ากับสมัครข้อมูลเข้าไปมันก็สิกรอกเลขบัตรเลขอันหลังบัตรของเราล่ะตามที่เขาถามนะครับก็ส่งรหัส โอ ที พี หยังให้นะเพื่อป้องกันการอ่าข้อป้องกันข้อมูลของเราไหมครับก็ป้องกันการโจรกรรมการเฮ็ดโน่นนั่นนี่หลายอย่างนะครับ ก็เข้าไปอ่าตรงยื่นแบบออนอ่าภาษีออนไลน์อยู่ในใบอ่าใบแจ้งภาษีอ่ะ เขาจะบอกว่าเป็นภงดสามแต่ว่าเราไปยื่นนะเรายื่นพดพบภงดเงินอ่าเงินได้ของบุคคลธรรมดานะครับคันผู้ใดเป็นนิติบุคคลก็ไปยื่นของนิติบุคคลนะครับเนาะอันนี้คือของผมเนี่ยยื่นรายได้ของบุคคลธรรมดานะครับ เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด นั่นแหละครับเนาะอ่า เป็นภงดเก้าสิบเอ็ดนะครับที่อยู่ในอ่าตัวช้อยมันเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด นะครับอันนี้ที่ยื่นเป็นภงดเก้าสิบเอ็ดนะครับ ยื่นเข้ามาแล้วมันก็สิมีอ่าเขา เงินได้ที่เป็นเอาเนี่ยไม่เป็นประเภทมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งนะครับเป็นค่าจ้างนะครับผมก็ไปยื่นในตรงนั้นนะครับ ฉบับแรกผมยื่นของ เอ่อ รายได้รายได้หลักครับ อ่ะนี่ฉบับนี้ นะครับ ทั้งหมดสี่ฉบับ แต่อันพวกนี้ฉบับสามฉบับเนี่ยเป็น เป็นรายได้ของ อ่าเงินที่เขาเจ้าซอยเหลือบ่แม่นเงินซอยเหลือดอกเขาเจ้าโอนมาให้ก่อนจับไปแล้วเขาเจ้าก็หักเอาคือเก่านะครับอันนี้ผมสิมาเว้าฉบับนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นฉบับของรายได้เต็มนะครับ ใบที่เขาแจ้งมาน่ะยอดมันทั้งหมดอ่า สามแสน อ่ารายได้ผมเนาะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์นะครับรวมกับอันนี้เป็นอีก สี่หมื่นห้าพัน มันก็จะเป็น สี่แสน กว่านะครับ ก็คือแยกกันไปเพราะว่างวดงวดที่ผมเอาลงเอาลงอ่าเฮ็ดคอนเทนต์ลง YouTube น่ะมัน สี่แสนสี่หมื่น นะพี่น้องนะครับ กาเข้ากับกรอกรายละเอียดลงไปนะครับ อ่าเขาจะให้ใส่ รายได้พึงประเมินนะครับ สามแสน กว่าบาทแล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายเขาเจ้าก็จะมีใบใบแจ้งมาเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่าจะแจ้งมาแบบใดผมขึ้นให้เบิ่งนะครับ เรากรอกลงไปเลยแล้วก็ ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้จ่ายเงินได้คือของบริษัทนะครับเขาจะเขาจะจะระบุมาให้อยู่เทิงหัวมุมกระดาษของอันกระดาษไอ้ ที่เขาจะแจ้งมาแล้วครับ อ่าต่อไปนะครับ เขาก็ใส่ใส่ใส่ลงไปปุ๊บ อ่ามันจะคำนวณให้ให้เฮาเลยครับสำหรับอ่ารายได้ฉบับแรกเนี่ย เฮาจะมีเงินคืนอยู่ของผมเนาะ อ่าเป็นเป็นยื่นปีหกสามนะพี่น้องเด้อเป็นรายได้ของปีหกสามมายื่นของปีหกสี่นะครับ เป็นรายได้งวดอ่างวดเดียว ไปปีหกสามไหมครับ อ่านั่นแหละครับ มันจะได้ขึ้นอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับบิลนี้ของผม เพราะว่ารายได้ไม่เกินนะครับ รายได้ไม่เกินเนาะ อ่า คือเอาเอาจริงๆฟาร์มเนี่ยเป็นซื้อซื้อพอผม ถ้าเป็นมารวมรายได้ผมมันอาจจะเกินนะครับ เพราะว่าผมอ่าอ่าทำงานประจำไหมครับ แต่ว่าฟาร์มตัวฟาร์มมันเป็นชื่อพ่อผม ซึ่งพ่อผมก็มีรายได้ทางเดียวคือฟาร์มนะครับ ที่ที่ตรวจสอบได้ไหมครับ รายได้การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางอื่นก็คือ มันก็บ่ได้ลงในระบบเนาะ กะ กะประมาณนี้ครับ ก็ บิลเนี้ย อ่า ตัวเนี้ยมันจะได้คืน เจ็ดพันห้าร้อย ปีที่แล้วผมได้คืน สองหมื่น กว่า เพราะมันมันยื่นร่วม อ่า ยื่นร่วมกันมันเลยได้หลายนะครับ ถ้าเจ้าก็ทำการโอนเข้าบัญชีโอนเข้าพร้อมเพย์ให้นะครับงวดที่แล้วผมบ่ได้มาอัดเนาะ ผมบ่ได้มาถ่ายทำนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำสำหรับคนที่ท่านที่โทรมาถามนะครับ ท่านท่านที่สนใจแล้วโทรมาถามเนาะ โอเค บิลนี้นะครับผ่านไปแล้วได้ได้คืน เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวจะผมก็ส่งเอกสารแนบเข้าไปทางอ่า อินเทอร์เน็ตแล้วล่ะนะครับก็เหลือจะไปติดต่อสรรพากรว่าจะจะคืนในรูปแบบให้เงินสดหรือว่าจะโอนเข้าบัญชีให้เหมือนเดิมนะครับเพราะผมบ่ได้แนบตัวบัญชีไปนะครับ ต่อมานะครับเป็น อ่า อันที่สอง นะครับ ขั้นตอนการส่งเอกสารเขาเจ้าก็สิคือเขาเจ้าก็สิให้ถามเขาเจ้าก็สิถามนะครับว่าไอ้ มีความประสงค์จะขอคืนเงินภาษีไหมน่ะไหมครับเราก็ติ๊กตรงมีความประสงค์จะขอคืน อันมันก็สิให้เราใส่กรอกรหัสอันใส่รหัส โอ ที พี เพื่อจะยืนยันนะครับ ว่าเราเราต้องการขอคืนนะครับเราก็กรอกเลข โอ ที พี หกหลักลงไปก็คือจบขั้นตอนนะครับ มันก็จะมีอ่า มามาถามอีกว่าให้แนบเอกสารโน่นนั่นนี่นะครับ เราก็คีย์ไปเรื่อยๆครับ คีย์ไปตามขั้นตอนที่เขาเจ้าบอก ซึ่งอ่าข้อมูลบางส่วน ที่ที่ผมขึ้นได้ผมก็จะขึ้นเนาะ ที่ผมอ่า ขึ้นบ่ได้ก็อ่ามันก็อยู่ในหั้นล่ะพี่น้อง อยู่ในหน้าเว็บนั่นล่ะ เราก็เบิ่งเพราะมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลพร้อมนะครับ แต่ว่าผมก็สิพยายามขึ้นให้หลายที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็จะเบลอเบลอเลขสำคัญสำคัญไว้เอานะครับก็ป้องกันการโจรกรรมนะครับเนาะ ซุมื้อนี้ภัยสังคมหลายพี่น้องนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการยื่นของฉบับอีกสามฉบับนี้นะครับ คือเงินที่เขาโอนมาให้ก่อนนะครับ ของของงวดเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ อ่า ธันวานี่มีการจ่ายเงิน ของของอ่าจ่ายเงินก่อนใหญ่ที่ ที่จับไปแล้วจับหมูไปแล้วสิบห้ามื้อเงินออกพี่น้องนะครับ ออกก็ออกประมาณทุกวันศุกร์นะครับ เขาจะโอนเข้าบัญชีให้เราเลยเนาะ สามบิลนี้นะครับ อ่า รอบละ หมื่นห้าพัน หักไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะได้อยู่ประมาณ เดือนละ หนึ่งสี่ห้าร้อย เขาหักไปห้าร้อยนะครับ เขาหักขึ้นไปห้าร้อย หักสามเปอร์ เอ้ย หักสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมคีย์แล้วเนี่ยมันได้ขึ้นสี่ร้อยห้าสิบพี่น้อง ทุกบิลเนี่ยคือสามบิลนี้คือได้คืนบิลละ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กะสี่สามสิบสอง สิบสาม หนึ่งสามห้าศูนย์ บวกกับ เจ็ดพันห้า กับ แปดพันแปดร้อย กว่าบาทพี่น้องงวดนี้นะครับ อันนี้ยื่นงวดเดียวนะงวดแรก งวดที่จะมานี่ก็อีกประมาณบ่ถึงเดือนก็สิได้จับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิไปอัปเดตว่าจับหมูเขาเจ้าจับจั่งใดเนาะ อ่าผมก็พยายามเฮ็ดคลิปลงไปนะเกี่ยวกับหมูนั่นล่ะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาว่าเอาอันเม้นมาพร้อมนะครับแล้วก็โทรมาพร้อมเอาลงหลายๆแหน่เด้อสนใจอยากเรียนสิศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆเพราะว่าการเฮ็ดเนี่ยมันก็บ่ได้เฮ็ดง่ายเฮ็ดได้ก็ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะไหนจะที่ผมเคยลงไปนั่นล่ะไหนจะประชาคมไหนจะเรื่องเงินทุนไหนจะพื้นที่โน่นนั่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆนะครับ ขั้นตอนการยื่นก็ยื่นเหมือนกันเลยแต่ว่าอ่าตอนเราคลิกเข้าไปมันก็สิถามว่าคุณยื่นไปแล้วเด้ถ้าเกิดอ่าคุณยื่นเพิ่มเติมนะคุณก็กดตกลงมันสิให้เรากดตกลงไปเราก็กดตกลงไปเนาะครับ เราก็ อ่ายื่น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 แล้วก็ เหมือนกันเลยนะครับการยื่นภาษียื่นเหมือนกันเหมือนแบบแรกที่ผมพาทำอ่าพาเบิ่งนะครับ เขาก็ จะมีให้เราปริ้นหน้าสำหรับพิมพ์แบบเรายื่นเสร็จแล้วมันจะบอกให้พิมพ์แบบจั่งซี้เนาะครับเนาะเราก็ปริ้นออกมามันเรามีเครื่องปริ้นเราก็ปริ้นออกมาเลยนะครับผม ก็ อ่า ขั้นตอนในการยื่นแบบก็บ่ได้ยื่นยากครับพี่น้อง ก็ยื่นง่ายง่ายนะครับ เอ่อสำหรับ ซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันมันไอ้ มันก้าวไปไปไกลอยู่ดอกครับพี่น้องเรียนรู้กันได้ง่ายง่ายอยู่ดอกนะครับเพราะว่าแต่เฟซแต่ ไลน์ เราก็ยังเล่นเป็น เรื่องเรื่องอ่าเรื่องนี้ ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ก็ได้เนาะครับสำหรับ อ่า พอดีมีอ่า รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่โทรมาก็มี นะครับเพิ่นแทนตัวว่าป้าว่าลุงจั่งซี้ก็มีนะครับโทรมาจากทางภาคเหนือก็หลายนะครับ เพิ่นทางพู้นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันบางท่านเนี่ยบริษัทไปติดต่อแล้วกำลังตัดสินใจกำลังลังเลมาเห็นคลิปผมก็โทรมาหาผมนะครับ ก็บ่ได้โมเมเว้าเอาเด้อโทรมาอีหลีนะครับคันเป็น เอฟ ซี ผมคันติดตามคัน Subscribe ช่องผมไว้นี่สิเห็นสิรู้จักว่ามีคนโทรมาหาอีหลีนะครับอยู่ในคอมเมนต์ก็หลายนะครับคนที่ไม่คอมเมนต์ก็มีแล้วโทรมาเลยก็มีเพราะผมแนบเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะอ่ามื้อนี้ผมก็ตั้งใจที่จะมาเว้าสู่ฟังนะครับ กับอ่า ยื่นภาษี นะครับ ก็ ที่เราจ่ายไป ตอนนั้นผม อ่าผมก็จำตัวเลขบ่ได้เนาะเดี๋ยวอ่า ในเรื่องของการเสียภาษีก็ถ้ามีเวลาก็ย้อนไปเบิ่งคลิป ที่ที่เป็นรายได้เดี๋ยวผมแปะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตัว ไอ นะครับตรงตัว ไอ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ว่าไปเบิ่งก็ได้เบิ่งผนวกใส่กันว่าภาษีที่เราจ่ายไปนะ คือกรณีรายได้เราไม่เกินนะ ก็คืออ่าถ้าเกิดเราจะจดเฮ็ดฟาร์มเนี่ย อ่ ในการจดเป็นนิติบุคคล ถ้าเกิดคนมีรายได้เยอะนะครับ มีมีอาเสี่ยหลายท่านเด้พี่น้อง มีเสี่ยเต็นท์รถก็โทรมา ลูกอ่า คนที่ทำงานประจำแล้วก็เงินเดือนหลักแสนก็โทรมา ก็คืออยากกลับมา อ่าเฮ็ดงานอยู่บ้านแบบเทียบบางทีเบื่องานจั่งซี้แหมครับ เขาเจ้าก็ หาอาชีพที่จะมาเฮ็ดอยู่บ้านจั่งซี้แหมครับ ก็มีโทรมาคือกันนะครับ ผมดีใจคักพี่น้องที่เฮ็ดคอนเทนต์เรื่องหมูเดี๋ยวมีท่านหลายท่านติดต่อมา ผมได้รู้จักกับ connection ใหม่ๆหลายเลยครับ ได้ได้รู้จักกับ อ่า คนหลายๆอาชีพหลายๆรูปแบบนะครับ เปิดโอกาสให้เจ้าของ อุ๊ยดีใจคัก ขอบคุณนะครับที่โทรมาที่สนใจนะครับ ที่สนใจในคลิปผมสนใจใน ฟาร์มหมูนะครับก็ขอบคุณอีหลีนะครับ ที่โทรมาแชร์ความรู้ คือบางเที่ยน่ะ บางทีเนี่ยเราแบบบ่ได้เว้าแต่เรื่องฟาร์มหมูแหมพี่น้อง เราถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันก็ยังพี่จั่งน้องกันนี่ล่ะนะครับ ก็ดีครับผมดีใจนะครับ ยินดีที่จะให้โทรมาถาม บ่ได้ถือว่าเป็นการรบกวนเลยครับพี่น้อง เรามีหยังเราก็มาแชร์กันนะครับ อ่าคันว่ามันดีเราก็เฮ็ด คันว่าบ่ดี ก็บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังนะครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยงมาสิบปีแล้ว มีท่านถามว่าความยั่งยืนความมั่นคง ผมก็บ่ขอตอบดอกว่ามันจะยั่งยืนมันจะมั่นคงบ่ แต่ ผมก็สามารถเลี้ยงมาถึงสิบปีแล้วก็ปลอดภาระแล้วหลังจากที่ยืมกู้หนี้ยืมสินมาซุมื้อนี้กู้ง่ายง่ายพี่น้อง ขอแค่ขอแค่คุณมีที่ แต่ว่า การประชาคมบางท่านที่สนใจจริงๆเนาะก็มีการติดต่อกันบ่อยเขาเจ้าว่าอาจจะได้ใช้เงินใช้อิหยังก็คือต้องไปเบิ่งบริบทในพื้นที่ มันสิได้ติดต่อนายก เอ่อติดต่อพื้นที่ข้างเคียง ติดต่อในคือประชาคมชาวบ้านน่ะแหมครับ เราก็ อ่าไปเว้ากับเพิ่นว่าสิขอเลี้ยงหมูสิโอเคบ่จั่งซี้แหมมันก็สิมีการลงลายนะลงนามลงลายเซ็นเนาะครับเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเฮ็ดเนี่ยเขาเจ้าก็แค่ให้ประชาคมในส่วนของพื้นที่ใกล้เคียงบ่ได้ไปเว้าในหมู่บ้าน แต่แบบใหม่เนี่ย เพิ่นให้ไปประชาคมเลยนะครับ ครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็พามาเบิ่งว่า สำหรับ มาตอบคำถามแล้วกันนะครับพามาตอบตอนนั้นคือภาษีทันได้มาเลยตอบบ่ได้นะครับ มาตอบคำถามว่าเสียภาษีหลายบ่ยื่นภาอ่ายื่นภาษีแล้ว ผมบอกเขาเจ้าครับว่ามันได้คืนได้คืนจั่งใดผมจะจำตัวเลขบ่ได้มื้อนี้ผมมีตัวเลขมีหยังครบมือแล้วนะครับ ก็คือสิไปติดต่อกับสรรพากรเพื่อจะรับเงินคืน ต่อไป กรณีคนที่รายได้ ไม่เกินเนาะ ถ้ารายได้เกินอาจจะไม่ได้คืน บางทีมีบางท่านได้ซ่อมพี่น้อง นะครับ มีบางท่านได้ซ่อม ถ้าเกิดเราไม่ยื่นล่ะ เรารู้ว่ารายได้เราเกินไม่ยื่นเราก็โดนปรับผิดกฎหมายอีกพี่น้องหนีภาษีอีกนะครับ กะ นี่แหละครับ ยื่นภาษี มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการยื่นภาษีแล้วก็เสียภาษีจั่งใดเนาะครับเนาะอ่าคือเก่านะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ถ้าเกิดมักถ้าเกิดชอบถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะครับในการเฮ็ดฟาร์มหมูระบบปิดเนาะก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับ A and N Channel ครับผมสิมาอัปเดตเรื่องการเลี้ยงหมูอยู่เรื่อยๆที่มีโอกาสนะครับอัปดูกะย่านพี่น้องเบื่อก่อนนะครับกะสิค่อยๆทยอยอัพทุกครั้งที่มีกิจกรรมนี่อ่าไวๆนี่เขาเจ้าก็สิจับนะครับผมก็สิไปถ่ายพักไปไปพาไปเบิ่งว่าจับหมูจับจั่งใดนะครับนะเนาะอ่าซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปอัปเดตในเรื่องของหมูตายเฮ็ดจั่งใดส่งบริษัทจั่งใดพัดลมโน่นนั่นนี่ระบบในฟาร์มหลายๆอย่างอัปเดตอายุหมูสามเดือนจั่งซี้นะครับเดี๋ยวสี่เดือนผมสิพาไปอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับก่อนจับนะครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสาธุสาธุใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย